สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม cheetah o x กันนะครับ ก็วันนี้เราจะมาแจกเกมรถแข่งนะครับไม่เป็นแนวรถอิสระนะ อยากขับไปไหนอยากแข่งก็ได้นะ แนวรถเหมือนในนั้นนะ แต่ อันนี้เป็นโปรมาให้เลยนะ โปรเงินนะ ก็เดี๋ยวผมจะ ขอไปดูก่อนว่าดาวน์โหลดเสร็จยังนะ โอเคตอนนี้ก็ดาวน์โหลดแล้วผมก็ติดตั้งแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตช่องเขาไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะ ขอลองเปิดก่อน เป็นเกมนี้นะ บอกเสร็จ รอนะ มันโปรนะ สามารถเลือกรถได้หลายรถเลยนะ รอไปโอเค เห็นไหมคุณอาจจะสังเกตตรงนี้นะ เงินเพชร 100% ผมจะเลือกรถนะ รถก็ลดนะ แต่ถ้าเราซื้อมันก็ไม่ลด ผมจะเอาเป็น GTR แล้วกันนะ กดซื้อไป โอเค เงินเราก็จะไม่ลดนะ แต่ง เดี๋ยวผมขอลองแต่งหน่อย เอาละแล้วก็เอาเป็นล้อนี้ผมว่าน่าจะดีนะ <coughs> นี่โช้ค ไม่ยื่นเลยดีกว่าแค่นี้พอ ผมไม่ค่อยถนัดเล่นรถนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมเล่นเป็นอย่างเดียว ผมหาอะไรที่เข้าก่อนนะ แป๊บนึงนะ อ๋อลายนี้ก็ได้เข้าดี อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นลายส่วนเลย ก็จะออดเลยนะ เกมนี้ก็ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแหลกนะ <coughs> ตามสไตล์ของคนเล่นเป็นนะ นี่ ใครชอบก็อย่าลืมไปโหลดใต้เครดิตเขาล่ะ โหลดง่ายมากเลย โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผม จะพาออกไปวิ่งนะ เอาละรอเลย เกมนี้ค่อนข้างที่จะหลุดยากพอสมควรนะแต่ถ้าใคร เล่นมาแล้วหลุดเนี่ยก็คือแบบว่า ลบแคนของตัวเองได้เลยนะแล้วมันจะเข้าได้ โอเค ของผมก็จะแหลกนะ <coughs> เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมถ่ายคลิปไปด้วยไงตอนนี้ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บาย